ขอพระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยข้าราชการกระทรวงมหาดไทย ล้วนมีความปลื้มปิติและชื่นชมโสมนัสเป็นล้นพ้น เนื่องในโอกาสที่วันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อย่างเป็นอเนกประการ ตั้งมั่นพระราชหฤทัยในการสืบสานรักษาและต่อยอด พระราชปณิธานแห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ และพระปรีชาสามารถ เพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ พระราชจริยวัตรอันงดงามเปี่ยมพระเมตตาอาทร เป็นที่ประจักษ์ตราตรึง อยู่ในใจปวงข้าพระพุทธเจ้า และอาณาราษฎรทั่วทั้งแผ่นดิน ในสุภวาระ อันเป็นมงคลยิ่งนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลประทานชัยมงคล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญสถิตเป็นมิ่งขวัญล่มเกล้าแห่งปวงชนชาวไทยตลอดกาลนิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม